ไปเที่ยวสวนสัตว์อุบลครับ
นี่เพิ่นกวาง
กวางครับ ไปเที่ยว
กวาง กวางกินหญ้า
บ้าวๆ พุ่นได้นอนอยู่พุ่น นอนเล่นน้ำอยู่พุ่น
พี่ พี่
ดูสิ ดูสิ ดูสิลิน กวาง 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 กวาง
มาพ้อกับหมู่โดยบังเอิญเด้เฮา
กินดูพี่กวางสิ
เฮาบ่ได้นัดหมายเด้อ
แม่อะไร
รถหมู่มาแล้ว สองสามคัน
เฮ้ย เฮ้ย เห็นบ่น่ะ
กวางบักหลายโต
ให้ดู ให้ดู
ยิ้มนะลูก
ผมทีมบ่จากผมทีมว่ากวางมันกัดคนเนาะ
ไปห้องพุ่น
มาเป็นขบวนการเลย
เฮ้ย ไปจอดห้องพุ่น ไปแล้ว ไปแล้ว อันใหญ่มาแล้ว ไป ไป ไป
ไปเลย ไปเลย
โอ้
บ่แม่นหมาหรอ
ผมเห็นบ่ลูกน่ะ
ไปเลย ไปเลย
ผมเห็นบ่ นี่ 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 กวางลูก ผมเบิ่งกวาง
กวางป่า
เดี๋ยวข้างหน้ามีเยอะครับ ขวามือคือกวางป่านะครับ เราแยกไว้เพราะว่าตอนนี้เขามี
พุ่นกวางตัวนึงนอนอยู่พุ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดโต สอง สี่ หก แปด 10
โอ้ย ขนาดนิ่งโพดเลย หนาซื่อๆ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 12 โต
อุ้ย เธอ ฉันเห็นคันนั้น
ฮะ ฉันมองหัวพี่ปิ๊ก คือ
มีคนหมุน
พี่ กวางน้อย โอ้ย ลูกกวาง แบบพี่เหรอ
แบบพี่
เออ
เฮ้ย เออ เดี๋ยวนะ เออ เออ
พุ่น พุ่น กวางมีเขาพุ่น กวางจริง กวางมีเขา
นี่มาอ้ายซื้อหยัง น้องซื้อกวางครับ อ้ายซื้อหยัง
ผมเห็นปะ อ้าย
หลาย
อุ้ย ว่าเจ้าฉันได้ยินแล้วว่านึกว่าน้องซื้อผม อ้ายไปซื้อผมมาเนี่ย
นี่ต้องยกหลังเบิ่งน้องบ่
จะสิว่าเบิ่งหน้าไว้
หน้ามันเป็นหลาน
แบบหลายเลย แบบหลาย
แสนตัวเลย
กวาง
อุ้ย กวางมีถ้ำ
บ๊ายบาย
โอ้ แบบเยอะ
กวางมีถ้ำ
ถ้ำแฮงคัก ป่ามันเย็น
โอ้ กวาง
แม่ลินบ่เคยมาจักเทื่อได้แม่
ผมก็ไม่เคยมา
ผมเคยมา
คือ ผมเคยมาปานใดก็ว่าบ่เคยมา
ผมน่ะเคยมา ผมน่ะเคยมา
เอาเหรอ ผมไม่รู้เลย ตอนนั้นนั่นมันมีรูปสิงโต มันเป็นป้ายสิงโตเหรอตรงนั้นน่ะ
ไอ้
อะไรครับ อุ้ย กวางส้ม
ผมคือว่ายิ้มแล้วคือหน้าเดียวลูก
เด็กน้อยสองคนนี่ยังว่าดีกว่าเฮาเนาะอยู่พุ่น แบบได้มาเที่ยวยามน้อยๆ
ยังจังซี่ บักทับบ่ได้มา อันนี้ยังโควิด บักเที่ยวได้มาดูอยู่เด้ กวางบินก็ไปซื้อ
ข่อยนี่บ่เคย
ไป ไป
จับดีเด้อ จับดีเด้อ
จับแม่ รีบจับแม่ไว้เด้อ
ข้ามสะพาน ข้ามสะพาน
อันนี้คือบ่ได้จับหลาน อันนี้คือย่านตก คือย่าน เราย่านเราตก
ทีมขอบบ่
โอ้ย อันนี้ท้องหรือเปล่า
บอกหันพ่อจ้อยขึ้นสะพานมา อันนี้
เอ้า เหรอ
แล้วผมคือสิอ้วนแท้
เออเนาะ มันคือคนมีลูก
จ้อย มาใส่หน้ากากเนี่ย
บ่ เขาบ่ให้โทร เอ้ย เขาบ่ให้ใส่
เขาให้ใส่ตอน ให้ถอดตอนถ่ายรูป
บ่เป็นหยังดอกฮ้อน
โอน
โอ้ย
มันกินอย่างขาวๆนะ
สูตรใหม่แล้วเว้ย
นี่มันลูกมันบอก เฮ้ย ตัวจุดนี่ไล่ไล่ไล่
โอ้
มาหลายตัวมาก
อันนี้คือฟ้าฮ้อง โอ้ บ่แม่นเสียงรถ
มานั่งขับพ่อบ่
เอาไปก็พออ่ะ เอาไปขับรถ
เอาเฮ็ดเอา
ครับ หน้า
ไปเลย ไปเลย เบิ่ง
รถมาแล้วเนี่ย
ไหน ไหน
บ๊ายบาย
กวางสิดีด
ระวังมันต่ำเด้อ
กวางสิดีดเด้อเรา
พี่มึงไปยังมึง
ผมมาพี่
ขึ้นรถ
ขึ้นรถ
นี่คือว้าวนี่ก็ว้าวว้าวว้าว
อันนี้มันคนละพันกันได้นี่ นี่ มันพันคนยัง เพียไหมเพียงมันอีกวัน140นี่ไหม หาเนี่ยเพีย หาแหง
เออ คนนี้ก็จะขึ้นรถถีบขับอย่างรถถีบอย่างเดียว
แล้วคุณเห็นรถมันจะขับรถอย่างเดียวเลย